ข้าเป็นลูกแพนด้ากัน เป็นลูกใคร เป็นลูกศิษย์
ใช่ไหมครับ เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่อง Gnine นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนตัดฉากเขียวนะครับ อ่า การตัดฉากเขียวก็ผมก็จะทำเป็นรูปแบบโคมาคี ทำเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม ก็มีวิธีการยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ก็ขออภัยเสียงข้างนอกด้วยนะครับ เนื่องจากว่าข้างบ้านเสียงดัง จึงผมแบบ เหมือนโดนแกล้งครับผู้ชม โอเค เราก็มาเริ่มเลย ข้างบ้านหกโมงก็ทะเลาะกันยันสองทุ่มครับ ผมต้องมาถ่ายช่วงสี่ทุ่ม สี่ทุ่มข้างบ้านก็เปิดเพลงอีก ไม่รู้ว่าเอาอะไรกันแน่เลยครับ ไม่เป็นไร ขออภัยเนาะ โอเค แล้วผมหารูปสักรูปหนึ่ง โอเค แล้วผมจะใช้รูปนี้นะครับ แล้วผมก็ อ่ากดไปที่ layer นี่นะ อ่า อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าให้เพื่อนๆไปโหลดฉากเขียวมาก่อนนะครับ ฉากเขียวของเพื่อนๆจะเป็นเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผม จะเป็นเอฟเฟกต์อะไรก็ได้ ให้เพื่อนโหลดมาเลย ให้พิมพ์ว่าฉากเขียว ดาวน์โหลดฉากเขียว ฉากหลังอะไรก็ว่าไปครับผม เป็น อ่า การดาวน์โหลดเป็นรูปแบบ เอ็ม พี สี่ นะครับ พอเราเพื่อน อ่า ขออภัยครับ ขอเพื่อนดาวน์โหลดมาแล้ว ก็ให้เพื่อนกดไปที่ฉากเขียวที่เพื่อนดาวน์โหลดครับ โอเค ตัวผมใช้ประมาณนี้เนาะ หลังจากที่ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน เพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปกดอย่างอื่นนะครับ มาเลื่อนลงมามันเขียนว่าโคมาคีนะครับ รูปแบบบางคนมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่ไม่ต้องจุใจ เอ้ย ขออภัยครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เพื่อนกดไปที่รูปนี้เลย หลังจากนั้นเรากดเปิดครับ โห รำคาญมากเลยเสียงนอก อืม
ข้าเป็นลูกแพนด้ากัน เป็นลูกใคร เป็นลูกศิษย์
ใช่ไหมครับ เป็นรูปแบบแบบนี้นะครับ อ่า รูปแบบนี้จะเป็น คล้ายว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างสวยงามทีเดียว ใช่ไหม ไม่ง่ายครับเพื่อนๆ ก็ไม่ยากเลย เราทำเอฟเฟกต์ยังไงก็แล้วแต่เราออกแบบเนาะ ก็คลิปนี้ผมมาทำให้เพื่อนแบบสั้นๆนะครับ ผมไม่ยาวมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขออภัยในเสียงรอบข้างด้วยนะครับ บ๊ายบาย